สวัสดีน้องๆทุกคนและสวัสดีท่านผู้ปกครองและคุณครูทุกท่านด้วยนะครับพบกับคณิตศาสตร์เตรียมสอบเข้า ม สี่ หนึ่งร้อยข้อหนึ่งร้อยวันกันต่อนะ มาเลย อันนี้ครับ โจทย์จะประเภทเกี่ยวกับบวกลบรูทครับ มาเรื่องจำนวนจริง ก็ถอดรูทเลยครับถอดรูทเท่าที่ถอดได้เลยแล้วลองดูซิว่ามันจะมีตัวไหนตัดทอนได้ไหมนะครับ รูทแปดครับรูทแปดถอดรูทได้เป็น สองรูทสองยังมีใครถอดรูทไม่เป็นไหม อ่ะทวนอีกรอบรูทแปดการจะถอดรูทได้เปรียบเสมือนว่ารูทมันเป็นกรงขังขังเลขแปดไว้อยู่นะครับอยากจะถอดรูทต้องมีคู่ครับ ต้องมีคู่รวมร่างกันรวมร่างกันปึ๊บเราก็จะทะลุออกนอกกรงขังได้นะครับเนี่ยสองคูณสองคูณสองเนาะได้แปด จะถอดรูทได้รูทก็คือเหมือนเป็นรากที่สองก็หมายความว่า ต้องจับคู่สองตัวครับเห็นไหมครับ จับคู่สองตัวรวมร่างกันแล้วมันก็จะทะลุออกนอกกรงขังได้ ใครไม่มีคู่ก็โดนขังไว้เหมือนเดิมเห็นไหมครับ นะ อันนี้รวมร่างกันทะลุออกกรงขังได้ส่วนอันนี้ไม่มีคู่ก็ถูกขังไว้เหมือนเดิมเห็นไหมนี่แหละการถอดรูทแบบเทคนิคของพี่เก่งโอเคไหม นะ คราวนี้ลบรูทสามสองครับมา สามสิบสองก็สี่คูณสี่เป็นสิบหกเนาะสิบหกคูณสองก็เป็นสามสองโอเคไหมถอดรูทก็มาก็ได้สี่ ก็เป็นสี่รูทสองนะครับโอเคนะ รูทสิบแปดครับ รูทสิบแปดก็คืออะไรครับ ก็คือเก้า สอง สิบแปดโอเคไหมครับ เก้า สอง สิบแปดก็สามคูณสามได้โอเคไหม นะแล้วเราก็ถอดรูทออกมาเป็น สามรูทสองโอเคนะไม่ยากนะครับ ตัวส่วนครับ มารูทแปดเหมือนเดิมเลยครับก็คืออะไร สองรูทสองครับโอเคนะ ลบ รูทห้าสิบครับห้าห้ายี่ห้าเนาะยี่ห้าสองเป็นห้าสิบก็ห้าก็มีคู่โอเคไหมจับคู่ห้าออกมา ก็เป็นห้ารูทสองโอเคนะครับ นี่สิ่งตรงนี้ สบายเลย ข้อนี้ถือว่าค่อนข้างง่ายครับ เพราะว่ามันก็เป็นรูทสองเหมือนกันครับ ก็จับข้างบนมาบวกลบกันเลยก็สองลบสี่เป็นลบสองลบสองบวกสาม ก็ได้หนึ่งเนาะ ก็หนึ่งรูทสองเราก็ไม่ต้องเขียนหนึ่งข้างหน้าก็ได้ครับก็เป็นรูทสองเฉยๆ นะครับโอเคนะ ส่วนตัวนี้ครับสองลบห้าโอเคไหมเพราะว่าตัวนี้เป็นรูทสองเหมือนกันก็ลบกันได้ สองลบห้าก็เป็นลบสามเป็นก็เลยได้ลบสามรูทสองนะครับโอเคนะถือว่าไม่ยากนะครับข้อนี้ เกิดอาการ delay เดี๋ยวรอมันแป๊บหนึ่ง เออไม่น่าเลยเกิดอาการ delay ซะละ นะสองรูทสองลบห้ารูทสองโอเคครับ พอดีพี่เก่งถ้าเมื่อกี้ถ้าใครสังเกตตั้งแต่ไอ้ตรงเนี้ยมันเกิดอาการ delay ถ้าใครสังเกตนะพี่เก่งก็เลยต้องแกล้งพูดนานๆเลย นะ อ่ะคราวนี้ก็โอเคนะสองลบห้าก็เป็นลบสามนะครับ นะแล้วก็ตัดทอนครับ ตัดทอนก็ได้เท่าไหร่ครับ ตัดตัด ข้างบนก็จะเหลือหนึ่งโอเคไหมครับ หนึ่งส่วนลบสามเราสามารถเขียนเป็นลบหนึ่งส่วนสามได้นะครับ โอเคนะ ไม่ยากนะครับ ลบจะเอาไว้ข้างบนก็ได้นะน้องจะไว้ข้างล่างก็ได้ไว้ตรงกลางก็ได้นะ เผื่อใครยังไม่ทราบนะครับลบหนึ่งส่วนสามเนี่ยน้องจะไว้ตรงกลางก็ได้ครับ ไม่ผิดเท่ากัน น้องจะไว้ข้างล่างก็ไม่ผิดครับสามอันนี้คือเท่ากันครับ โอเคนะน้องเขียนยังไงก็ได้ครับแต่ที่นิยมเขียนก็คือแบบนี้กับแบบนี้นะส่วนใหญ่ที่นิยมเขียนแบบนี้จะไม่ค่อยเขียนกันนะครับแต่ว่าน้องอย่าไปใส่ลบทั้งข้างบนทั้งข้างล่างนะถ้าน้องไปใส่ลบทั้งบนทั้งข้างล่างอันนี้ไม่ใช่ลบหนึ่งส่วนสามนะ ระวังนะพอนี้จะกลายเป็นอะไร ตอนนี้จะลบลบเป็นบวกครับมันจะได้หนึ่งส่วนสามเฉยๆโอเคนะระวังให้ดีนะครับตรงนี้ นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ตัดตัดเนาะ มันก็เลยได้ลบหนึ่งส่วนสามก็คือข้อ งองูนั่นเองไม่ยากนะครับ
Wow.
โอเคนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรเดี๋ยวเราก็มาเจอกันใหม่นะครับแล้วก็ถามได้ส่งไลน์มาถามได้นะครับโพสต์ถามไว้ได้เลยโอเคนะครับ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับโอเคครับ